สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ UGREEN Tracker Slim นะครับตัวติดตามคล้ายคลึงกับบัตรเครดิตนะครับรอบนี้เขารองรับตัวนี้ครับ Samsung SmartThings ก็คือสามารถใช้งานในกงสี Samsung ได้เลยนะครับเช่นเดียวกับตัวนี้ครับ Samsung Galaxy SmartTag 2 นั่นเองนะครับรุ่นนี้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับอย่างไรก็ดีเรื่องของการพกพาต่างๆ อาจจะมีข้อจำกัดนะครับรุ่นนี้ออกมาคล้ายคลึงกับบัตรเครดิตเลยสามารถพกพาได้ง่ายกว่ามีแบตเตอรี่ด้านในนะครับแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานด้านสเปคก็ตามนี้นะทำงานร่วมกับ Bluetooth 5.3 Ultra Wideband ต่างๆนะครับแบตเตอรี่ให้มา 155 มิลลิแอมป์นะครับชาร์จยังไงชาร์จเป็นแบบไร้สายนั่นเองนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับ Samsung ได้ทุกรุ่น แกะกล่องมานะครับก็จะเจอกับตัวการ์ดนะครับอย่างที่เห็นคือมันบางมากนะครับแล้วก็มีพวกคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับเป็นคู่มือ manual แล้วก็มีสายชาร์จให้ครับเป็นแบบ magnetic สำหรับใครไม่เคยใช้นะครับเขาก็จะมีคู่มือการใช้งานให้นะครับทั้งแบบเป็นแบบ pop up นะครับไม่รู้ว่ารองรับทุกรุ่นหรือเปล่า หรือจะเป็นแบบ pair แบบ manual นะครับผ่านตัวแอป SmartThings ซึ่งต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้รองรับเฉพาะ Samsung นะครับถ้าเป็น Android ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะต้องใช้เป็นแบบรุ่นอื่นแทนอะไรอย่างนี้สำหรับตัวการ์ดนะครับก็ต้องบอกว่าเขาออกแบบมาเทียบเท่ากับการ์ดบัตรเครดิตใบหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าเทียบกับบัตรโลตัสเนี่ยมันคือบัตรใบหนึ่งเลยนะครับเป็นไซส์มาตรฐานเลยนะครับและความบางล่ะ โอ้โหหนากว่าบัตรนิดเดียวนะครับถือว่าบางมากๆนะครับสามารถพกพาใส่กระเป๋าตังค์ใส่อะไรได้ง่ายเลยนะครับมี magnetic charge อยู่ด้านบนนะครับก็คือเราทำการแปะเข้าไปนะครับอันนี้ชาร์จรอบหนึ่งผมว่าอยู่ได้หลายเดือนอยู่นะครับแล้วก็มีปุ่ม power สำหรับเชื่อมต่อต่างๆ แล้วก็มีรูสำหรับสายห้อยด้วย ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ จะเรียบๆแบบนี้การใช้งานก็กดค้างไว้นะครับ นี่มันจะมี pop up ขึ้นมานะ ว่าเป็น Tracker Slim นะครับของ UGREEN นะแล้วก็ทำการ add เข้าไปปุ๊บ แบบนี้ไม่ต้องลงอะไรนะครับสำหรับมือถือ Samsung เมื่อเชื่อมต่อแล้วเราสามารถเข้ามาเช็คใน SmartThings ได้เลยนะครับ ก็เข้ามาก็เปิดไฟ Phone or Tablet ก่อนเพื่อให้มันทำงานนะครับ แล้วก็ตั้งค่า Automation ได้ด้วยก็คือสมมุติว่าผมกดปุ่ม power บนการ์ดครั้งหนึ่ง มันทำการเปิดไฟทำนู่นทำนี่ให้นะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้ในระบบตัว Smart Home นะครับ อันนี้ค่อนข้างละเอียดอยู่ แล้วก็สามารถตั้งค่าเสียงได้รวมถึงเช็คแบตเตอรี่พื้นฐานได้นะครับ แล้วก็เช็คอุปกรณ์อื่นได้อีกนะครับ ผ่านนี้ครับ นี่มันจะ view map ก็จะขึ้นแบบปุ๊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 บเลยว่าตัว tag ที่เราตั้งค่าอื่นๆไว้เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนใน Account เดียวกันนะครับ สมมติว่าผมซื้อมาเป็นแพ็คเลย 4 อัน แล้วก็ใส่กระเป๋าอันนึงอันนึง แล้วเพื่อนเอาไปใช้งานนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่า tag เนี่ยอยู่ตรงไหน และการ์ดนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็จะเหมือนกับตัว Smart Tag 2 นะครับที่ใส่แบบกระเป๋าใส่ไว้ห้อยคอสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับ คือ use case มันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันทำงานร่วมกับตัว SmartThings Smart Home ได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถตั้ง Automation ได้ก็คือค่อนข้างละเอียดเลย แต่อันเนี้ยข้อดีคือ form factor มันดีมากนะครับ เทียบเท่ากับบัตรเครดิตใบหนึ่งสบายๆนะครับ พกพาง่าย แล้วแบตเนี่ยใช้งานได้หลายเดือนนะครับ จนกว่ามันจะเตือนแหละว่า เฮ้ย อยู่ต้องชาร์จแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ได้ราคาที่ประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจสามารถกดลิงก์บนคอมเมนต์หรือกด YouTube Shopping มุมซ้ายของคลิปได้เลยนะครับ เก็บโค้ดส่วนลดได้ปกติเลย